Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันมาเปิดข่าวกันที่บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีนะคะ กับข้างหลังนะคะ เป็นบรรยากาศแนวคันกั้นน้ำนะคะ เป็นแนวกระสอบทรายนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง มีข่าวใดที่เกี่ยวกับการป้องกันน้ำท่วมบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี ให้การต้อนรับนายสุธีทองแย้ม ในโอกาสมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายธนพงษ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรี เป็นประธานการประชุมหารือ โครงการพัฒนาแผนดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับเมือง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าร่วมการประชุม เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม ณ ห้องประชุม 1 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2นางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางสุรีรัตน์กนาพันธ์รองปลัดเทศบาล รับมอบเครื่องดื่มชูกำลังจำนวน 34 ลัง จากบริษัทจำกัดเดอะเบล ร่วมกับบริษัท TCP และห้างหุ้นส่วนจำกัดปริญญาค้าส่ง เพื่อมอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานป้องกันน้ำท่วม เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ณ ศูนย์อำนวยการป้องกันน้ำท่วมเทศบาลนครนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายมาชัยไพศาลธนสมบัติปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานป้องกันน้ำท่วม พร้อมประเมินสถานการณ์น้ำบริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี เพื่อความไม่ประมาท โดยกำชับเจ้าหน้าที่คอยสังเกตการระดับน้ำตลอดเวลา และตรวจสภาพแนวคันกั้นน้ำและสะพานทางเดินไม้ในชุมชนริมน้ำภายในชุมชนตั้งแต่สะพานพระนั่งเกล้าชุมชนหมู่ 9 พิบูลสงคราม และชุมชนวัดนครอินทร์บริเวณใต้สะพานพระราม 5 เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อน โดยมีประชาชนร้องขอให้เทศบาลจัดทำสะพานทางเดินไม้ให้กับชุมชน วันที่ 6 ตุลาคม นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนำคณะผู้บริหารที่ปรึกษาสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครนนทบุรีออกเยี่ยมเยียนพี่น้องชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตเทศบาลนครนนทบุรีพร้อมมอบถุงยังชีพและยารักษาโรคให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมจำนวน 17 แห่งกว่า 3,800 ครอบครัว นายธนพงษ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลประเทศปากีสถาน จากสำนักองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันประจำประเทศไทยจำนวน 25 คน มาศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการบริหารจัดเก็บรายได้ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของเทศบาลนครนนทบุรี และแนวทางการดำเนินการจัดเก็บภาษี เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถแก่บุคลากรของรัฐในประเทศปากีสถาน ทั้งในระดับจังหวัดและระดับท้องถิ่น เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม ณ ห้องประชุม 1 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 เทศบาลนครนนทบุรีนำโดยนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาล ร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และร่วมไว้อาลัย ต่อครอบครัวของผู้สูญเสีย และได้รับบาดเจ็บ จากเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี รับมอบเงินจำนวน 400,000 บาท จากบริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โดยคุณสมศักดิ์จิตติพลังศรีกรรมการผู้จัดการ และถุงยังชีพจำนวน 100 ถุง น้ำดื่ม 100 แพ็ค จาก The Mall Life Store งามวงวาน โดยคุณจริยาหันสาวงศ์ผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการ The Mall Life Store งามวงวาน พร้อมทีมผู้บริหาร เพื่อนำไปช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยชาวนนทบุรี และรับมอบน้ำดื่มจำนวน 3,200 ขวด จากนายมนตรีประเทืองสุข สมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรี โดยมีนาวาอากาศเอกสวัสดิ์นิยมเหตุรองนายกเทศมนตรี เป็นผู้แทนมอบ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันน้ำท่วม และผู้ที่ได้รับผลกระทบ วันที่ 8 ตุลาคม นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล มาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ป้องกันน้ำท่วมท่าน้ำนนทบุรี โดยมีนายมาชัยไพศาลธนสมบัติปลัดเทศบาล นายสราวุธธรรมแสงรองปลัดเทศบาล นำกำลังเจ้าหน้าที่เทศบาล ช่วยกันกรอกกระสอบทรายนำไปเสริมแนวการป้องกันน้ำท่วม วันที่ 8 ตุลาคม นายสุรชาติกันนิ่ม สมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรี พร้อมด้วยจ่าเอกอนุรักษ์โยธารักษ์ ผู้อำนวยการกองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน ร่วมตรวจความเรียบร้อยแนวกระสอบทราย ภายในซอยนนทบุรี 17 19 และบางอ้อช้าง นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี ร่วมงานประเพณีตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือ จัดโดยเทศบาลนครปากเกร็ด เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ณ ท่าน้ำปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมการประชุมเตรียมความพร้อม และวางแผนการป้องกัน และแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา เนื่องจากปริมาณฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่อง และการระบายน้ำของกรมชลประทาน เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม ณ ห้องประชุม 1 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีในนามของเทศบาลนครนนทบุรีขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าชาวนนท์ทุกท่านที่มีจิตอาสาส่งแรงใจและสิ่งของมาสนับสนุนการดำเนินการป้องกันอุทกภัยครั้งนี้ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรีจิตอาสาพร้อมด้วยทุกภาคส่วนร่วมกันก่อกระสอบทรายณศูนย์อำนวยการป้องกันน้ำท่วมท่าน้ำนนทบุรีและอาคารเก็บพัสดุสำนักการช่างบริเวณศูนย์นันทนาการ สำนักการช่างดำเนินการสูบน้ำในพื้นที่บริเวณประชานิเวศ 3 เนื่องจากปริมาณน้ำในคลองที่สูงมากทำให้การสูบน้ำในพื้นที่ระดับต่ำยังคงมีน้ำขังและท่อระบายน้ำในพื้นที่หมู่บ้านประชานิเวศ 3 มีระดับต่ำกว่าในคลองและดำเนินการเก็บขยะหน้าตะแกรงสถานีบ่อปลาบริเวณซอยสามัคคี 47 พร้อมเร่งเสริมแนวกระสอบทรายเพิ่มตามแนวคันกั้นน้ำในหมู่บ้านบุรีรังสรรค์ตำบลสวนใหญ่วัดนครอินทร์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีและทำสะพานไม้บริเวณกรมเชื้อเพลิงชุมชนซอยนนทบุรี 7 ชุมชนศาลเจ้าแม่ทับทิมและซอยนนทบุรี 15 แยก 2 วัดน้อยนอกและลงพื้นที่ตรวจสอบการดำเนินการจัดทำแนวกันป้องกันน้ำท่วมบริเวณท้ายซอยนนทบุรี 19 โดยมีอาสาแรงงานต่างด้าวมาช่วยจัดเรียงกระสอบทรายทำคันกั้นน้ำสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการพัฒนาความสะอาดและเก็บขยะและวางทุ่นหน้าประตูระบายน้ำในคลองบางกระสอบริเวณวัดน้อยนอก
และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของเทศบาลนครนนทบุรีค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.